ก็เป็นทอดทัดจีนแต่ว่าติดเครื่องหมายการค้าไทยเป็นทอดทัด led tv 3านิ้วรุ่น altv 32 1 0ยีนึ่หู้นย์จีอคือซีมเมนต์อัลตันบอกเลยจังใดแต่ว่าค่อยกะทดสอบเบิดทุกทางแล้วล่ะ ก็มันกรบ็บหงคิดว่าอาจจะเกิดนำแบคไลท์มันขาดบอดรือว่าเส่อมค่า่อยกาสิไข่เบ่งถ้ามิดก็ะไข่เบ่งแผ่นบอร์ดมันก่อนว่าแผ่นบอร์ดมันอยู่ในสภาพที่ว่าดีบอไขออกมา แทงมา้าอย่าเห็นทันทีเลยว่ามีสีปูดบวมสามอันก่อกล้องม้าใกล้ใกล้ให้ทำสมเบิงมันจะปูดขึ้นม้านิดหนอยถ้าบอสังเกตดีๆจะบ่เห็นเลยเห็นแบบนี้มันมันเสื่อมสภาพแล้ว เกิดจากซีคอนเดนเซอร์มันแห้งแห้งแล้วมันก่อเกิดความห้อนแล้วมันก็เบ่งบูดขึ้นมาค่อยกะซีหันน็อตเอาแผ่นเมนบอร์ดมันง่ายขึ้นมาก็ขึ้นว่าซีโล่ซีสามตัวนี้ถิ่มก่อนหลังจากโล ซีคอนดนเซอร์สามตัวนี้ออกแล้วก็จะทดลองเบิงว่ามันสีหงบ่ซีสามตัวนี้ค่อยข้าใจว่าแมนซีฟิลเตอร์ไฟวงจรวงจรไฟที่ว่าเป็นเรียงวงจรคอนเวอร์เตอร์เรียงหลอดแบงคไล์แล้วก็เป็นซีที่ว่า พินเตอร์ไฟ12โวลต์ไปเลี้ยงไอซีหลักก็ใครขึ้นมาละก็ยับกล้องมาใกล้ๆมันเป็นแผ่นปิ้นสองหน้า เพืนพิ้นสองหน้าจะดูดเอาจะใส่คอนจอดจี้แล้วก็เอาอันนี้อาดูดตัวกลัวดูดค่อนข้างจะยากค่อยก็เลยเคิดว่าเสียตัวกวัวจี้แล้วก็ดึงเอาคอนเดนเซอร์ออกมาเลยแบบนี้จะง่ายกว่า ทำอิรก็ลงตะกัวให้มันห้อนแหงสะก่อนเอาตะกัวไม่ตต่มใส่ให้มันห้อนแหงให้มันละลายคามห้อนดีๆให้มันกระจายคามห้อนดีๆจากนั้นก็ใส่ขใไข่ค้องแปะงัดขาให้มันตั้งขึ้นเพราะว่าเขาเห็ดมาแต่ห้องงานเขาพับขาไว้ ก็คริสแมนเข่าบ่ชให้มันตกตอนเวลาที่ว่าเขาจอดเอามือจับดึงออกมาแล้วก็ใส่ปคอนจอดจี้ก็ใส่ปคอนจอดจี้ ไปเท่ะราคาค่อ,อยๆยับยับโยกไปโยกมาแล้วมันหักจะรุดออกตอนนี้มันการลูดออกมาอันนึ่งละอันนี้เป็นอันที่สาม ก็เอามิตเตอร์มาวัดแทกเบิงมิตเตอร์ตัวนี้มันสำหรับแทกคอนเนเซอร์เพียงอย่างเดียวก็แทกปุ๊บจะห้มผลลัพธ์ทันทีเลยมันจะไวตัวนี้มันคอนเนเซอร์330ไมโครฟราลตดก็ได้แต่2องรบแปดก็ถือว่าลดค่าลงประมาณร้อยไมโคร ตัวน,นี้ละแมน400 470 40ซสหาโวนก็สิแทกเ,เบิงวาคามันรุดลงเหลือเท่าใดตัวน,นี้ได้แต่60เอ้ย83มโครฟาลต์ก็รล่ดลงประมาณ400 400มโครตัวน,นี้ก่อ470มิโครฟาลต์ขึ้นกันก็แทกเบิง ได้หนึ่งรอยสามสิบเบดไมโครฟาดก็ถือว่ามันลดคาลงประมาณสามร้อยแล้วคว่อยกาหาตัวไม้มาเกี่ยมไว้แล้วเพื่อที่จะเปลี่ยนใส่แต่ว,ว่าก่อนจะใส่ค่อยกาสีแทกเบ่งก่อนตัวไม้ตัวมันจะยาวไปหาตัวปอมปอมคือเก่มามันบบมีก็แทกเบ่งตัวนี้มันสีรส่รอยเจสิบแทกได้แต่สี่ร้อยสิบเก้า ตัวนี้กับ407 micro f ฟา a d ดคือกันเทคได้4 6 4ถือว่าใกล้เคียงตัวนี้ใกล้เคียงที่สุดอันนี้มันอันนี้มันตัวไม่ออิลีตัวนี้ก่อหากระซื้อมาค่าของมัน3 3 0ไ micro f ร r a แเทคเบิงได้3 1 3 micro f าร a ด ก็ตัวก้าวค่ะก็เอาออกแล้วก็เสียตัวไม้ใส่แต่ว่าโฮ้มันยังตันอยู่ก็เติมตัวกัวใส่ให้มันให้มันละลายดีดีแล้วก็จะดูดออกให้แผ่นบอร์ดแผ่นปิ้นมันเป็นโูสำหรับใส่คอนเดนเซอร์ตัวใหม่ ลังจากใส่ไปแล้วก็จุดขายมันเหี่มห้อยก็เห็ดให้มันงามงามให้มันใกล้เคียงกับที่วามาจะมาจากโรงงานให้หลายที่สุดก็พยายามแปลงหอยจูดหอยยำตะกว่ว แล้วก็ตัดขาส่วนเกิดทิมจะนั่งคยกกอกสิประกอบประกอบเขาวา้คือเกาแล้วก็สิเปิดลองเบิงว่ามันหงบอ่อันนี้ซ่อมแบบวิธีง่ายงายแบบพื้นฐานเลยถ้ามันหงกะถือว่าจบแต่ถ้าหากว่ามันโ่หงกะ ต้องดำเนินการต่อไปเพื่อให้มั่นหงขึ้นมาให้ได้ หลังจากที่ว่าประกอบแล้วก็ตัอกล้องเข้าไปให้มันเห่ยมห้อยแล้วก็หลังจากเปิดขึ้นมามันกระเจาหงยเรียบร้อยก็ถือว่าเจ้าหงแล้วแล้วค่อยกาต่อกล้องเข้าไปเป็นกล้องจานอิโฟเรต ก็ตอนนี้ก็เห็นภาพยีม้อยเนาะก็ถือว่าสำเร็จไปอีกหน่วยหนึ่งเมื่อนี้